ว่ามันคือดำแต่ว่าเฮ้ยวันนี้ทำไมมันขาวขึ้นมาเนี่ย ฮะ
ท่านที่ยืนอยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังนะครับเก้าอี้ว่างท่านนั่งได้เลยครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลตั้งไม่ได้เก็บตังค์นั่งฟรีครับ เดี๋ยวปีหน้าจะจัดใหญ่กว่านี้ฮะ
หมายเลข2หมู่ที่2นางสาวชมพูนุช ท่าชัยคุณไม่เกี่ยวนะครับงานนี้ผมดูก่อน กรรมการบอกนามสกุลไม่เกี่ยวค่ะ
ถูกต้องครับผมเอาที่9ก็ได้ครับพี่
เพื่อเป็นการ รวบรัดเวลา จึงขอเชิญ หมายเลข4นางสาวกัญญา มูลเสถียร ชื่อเล่น น้องอุ้ม อายุ 15 ปี ผู้ใหญ่อมรชัยเสน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4ส่งเข้าประกวด และสนับสนุนโดย นางบุญรุ่งองอาจ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งหมู่ที่4พร้อมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
หมู่สี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่เลยครับใหญ่มากเลย ยิ้มหน่อยหมู่สี่ยิ้มหน่อย
ผู้สมัคร
ยิ้มซ้ายยิ้มขวา
หมายเลข5นางสาวอัญชลี ศรีมา ชื่อเล่นน้องอัน อายุ 22 ปี คุณพ่อ ส่งเข้าประกวด ไม่บอกว่าพ่อชื่ออะไร แต่อัญชลีศรีมาน้องอันเนี่ย เป็นลูกของท่านสฤษดิ์ศรีมา สมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งหมู่ที่5อำนวยการสนับสนุนโดยผู้ใหญ่เด่น ผู้ใหญ่ไตรวันโคกระชาย
อ๋อ
พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้านหมู่5ครับ
อันนี้ลูกอบต.สลิดใช่ไหมครับ
ประชุมด้วยกันเมื่อ2 วันก่อน ไม่มีครับหมู่5หาคนสมัครไม่ได้เลยที่ไหนได้แอบเอาลูกสาวมาส่งนี่ท่านสฤษดิ์ศรีมา
เชิญกองเชียร์ครับแต่ละหมู่ครับนั่งที่เก้าอี้นะครับเก้าอี้เราว่างอยู่ครับเข้ามานั่งกันเลยครับนะฮะจะได้ไม่ต้องยืนนะ ยืนแล้วท่านอาจจะปวดขาปวดแข้งครับมานั่งที่เก้าอี้เลยครับ
ผู้สมัครหมายเลข6นางสาวสุพรรษาสว่างคำ
ฮะใครเนี่ย
น้องอาย อายุ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกองเชียร์
เบาได้เบาก่อน อายุ เป็นจเพศพอดี
26 26
ก็เกินดิ
25
ผู้ใหญ่สุวรรณภูลทองอบต.สำราญภูลศรี คณะกรรมการหมู่บ้านหมู่ที่6วังยายฉิมส่งเข้าประกวดครับ
สวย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 น่ารักน่ารักพี่ มีแฟนยังพี่
กำนันเห็นใครก็สวยไปหมดอะ หมายเลข7นางสาวสกาวอินทริง ชื่อเล่นน้องกิ๊บ สมัยจิตจาก และนางสาวกุสุมาศรีจันทร์ ผู้ช่วย หมู่7ส่งเข้าประกวดครับ
หมู่7นะครับหมู่7ตำบลหินตั้งนะครับ หมู่นี้ก็จะมีศาลเจ้าพ่อหินตั้งตั้งอยู่นะครับเป็นจุดสำคัญ
ใครที่เป็นแฟนกีฬา อบต.หินตั้ง หมู่7นี่แหละ ตัวตบหัวเสาวอลเลย์บอล อันดับหนึ่งของตำบลครับ คนนี้เสียงหมู่7อยู่ไหนอะหมู่7อะเงียบเงียบ หมายเลข8ผู้สมัครกับผู้ส่งเข้าประกวด